ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ ผมจะพามาต่อ USB กับบอร์ด 502MT นะครับ ก็มีคนนะครับ เรียกร้องขอมาว่าอยากให้ 502MT เนี่ย ต่อ USB เล่น USB ได้ด้วยได้ไหมนะครับ ก็ มาทำให้ดูนะครับว่าทำกันยังไงนะครับ ทีนี้เนี่ย เจ้า 502MT แล้วจริงๆแล้วนะครับ ถ้าเป็นบอร์ดรุ่นเก่ารุ่นแรกนะครับ ก็ เขาจะไม่มีตำแหน่งเชื่อมต่อ USB ให้นะครับ ไม่มีจุดเชื่อมต่อนะครับ แต่รุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่ที่เป็นตัวแอปพลิเคชันนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ อันนี้แกะกล่องมานะครับ รุ่นเก่าเขาจะไม่มีนะครับ แต่รุ่นใหม่เนี่ย รุ่นใหม่เหมือนเขาทำมา ให้แล้วนะครับ มีจุดเชื่อมต่อ USB ให้นะครับ เดี๋ยว ซูมกล้องนิดนึง นะครับรุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่ จะเป็นรุ่น ZK502MT บวก APP นะครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ก็สามารถต่อได้เลยนะครับ ต่อได้เลยจุดเชื่อมต่อของเขานะครับ จุดเชื่อมต่อของเขาจะอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ตำแหน่งตรงนี้นะครับ กรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ จะมีตำแหน่งบวกนะครับ D บวก D ลบ แล้วก็ลบนะครับ ทีนี้เนี่ย อุปกรณ์ที่เราต้องมีก็คือ สาย USB นะครับ ครับสาย USB นะครับ สาย USB นะครับ ลักษณะประมาณนี้ หรือท่านจะใช้แบบอื่นก็ได้นะครับ แต่ต้องเป็นแบบ 4 เส้นนะครับ ก็ เราก็ทำการตัดนะครับ ตัดออกแล้วก็ ตัดเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการเชื่อมนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู นะครับ จุดการเชื่อมต่อนะครับ สีสายก็ตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลย สีแดงนะครับ D บวกนะครับ แล้วก็ สีแดงเป็นบวกนะครับ บวก แล้วก็ D บวก D ลบ แล้วก็ลบนะครับ ต่อตามนี้เลย แต่ว่า สายบางรุ่นก็อาจจะสีสายไม่เหมือนกันนะครับ สายไม่เหมือนกัน ก็แต่ก็ยังไงปกติแล้วเขาจะมีดำแดงให้เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ ดำแดง ก็จะเป็น จุดเชื่อมต่อสายไฟนะครับ ไฟบวก5โวลต์นะครับ บวกลบ5โวลต์ เราก็ ให้ทำการเชื่อม ดำกับแดงให้ถูกตำแหน่งก่อนนะครับ ก็คือ แดงเราก็ เอามาใส่ตำแหน่งบวกนะครับ บวก ตำแหน่งที่เป็นบวกตรงนี้นะครับ แดงบวกนะครับ ดำลบก่อนนะครับ ทีนี้เราก็อี2เส้นกลางนะครับ เราก็เชื่อมไปก่อนก็ได้ ถ้าเกิด ของท่านอื่นสายของท่านอื่น สีสายไม่เหมือนของผมนะครับ ไม่เหมือนกัน เราก็ทำการ เชื่อมบวกลบให้ถูกก่อนนะครับ ดำแดงต่อ สายขวาสุดให้ตรงก่อน ทีนี้เนี่ย2เส้นตรงกลางเนี่ย มันจะสีอะไรก็ช่างมันนะครับ ก็ต่อไปก่อน แล้วก็ลองเสียบ USB ดูนะครับ ในขณะลอง USB นะครับ เราต้องปิดบลูทูธก่อนนะครับ เราอย่าเพิ่งมาเชื่อมต่อบลูทูธทิ้งนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตัดไปตัดมา เราก็ลองเสียบดู ถ้าเสียบเสร็จปุ๊บ มันอ่าน มันอ่านได้ก็คือเราต่อถูก แต่ถ้าเสียบไปแล้วเงียบนิ่ง แสดงว่า สายตรงกลาง2เส้นนี้มันสลับกันนะครับ เราก็แค่สลับกันแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ผมต่อไว้แล้วนะครับ ต่อไว้แล้ว เดี๋ยวผมต่อไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะลอง ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจ่ายไฟเข้ากัน ทีนี้ก็ เสียบ USB นะครับ
หนึ่งผลงานเพลงสุดพิเศษในรอบนี้ก็แล้วกันนะจ๊ะ
ก็แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ทีนี้ก็ จุดที่เราเชื่อมตรงนี้ครับ เราก็เอากาวนะครับ พื้นกาว นี้ครับ ยิงลงไปนะครับ ล็อกไว้กันหลุดหน่อยนะครับ กันหลุดหน่อยนะครับ กันสายหลุดแล้วก็สาย cable tie รัดไว้ให้ดีนะครับ รัดไว้ให้ดีเลย กันหลุดนะครับ ทีนี้เนี่ย เวลาเราจะ เลือกเพลงเปลี่ยนเพลงเนี่ยก็เปลี่ยนได้แต่ต้องเข้าไปเปลี่ยนในแอปของเขานะครับ ก็คือแอป Wuxi Audio นะครับ เข้าไปเปลี่ยน ส่วนวิธีการดาวน์โหลดแอปใช้แอปก็ผมทำไว้คลิปก่อนหน้าแล้วนะครับ ก็เข้าไปดูกันอีกที ครับ